บ้านน้องเฮาก็ได้ยินแต่เสียงไก่ล่ะตื่นมา ระวังเด้อพี่น้อง ระวังเสียงดัง เสียงรบกวน ถือกล้องสั่น พี่บักบวบ ตื่นเช้ามาเปิดค่าการมองเห็นก่อนพี่น้อง เห็นแสงตะวัน ก็อยากเว้านำคน เอกเอกเอกอยู่ AI เอ้ย อย่าอยากว่า ตื่นขึ้นมาเสียงไก่ขันเอกเอก ลบถิ่มมาเลย ไลฟ์สดเนาะ หรือว่าเฮ็ดโพสต์ โพสต์ลงคลิปก็ต้องสามารถจะเก็บเขาได้ เพราะว่าเขาอยู่บนสังกะสี คันบ่ปีนขึ้นเทิงสังกะสี คันบ่ปีนขึ้นเทิงสังกะ คุณเธอยืนรอเราอยู่ค่ะ เจี๊ยบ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  ใส่ละมาลูกมา พี่มา พี่มา สิเป็นตัวผู้คือเก่าจะได้ โอ้ย ต้นบักยมปลูกสองต้นก็เป็นตัวผู้บ่เป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือจั่งเป็นจั่งซั้น ต้นบักยมสองต้น ไก่น้อยฮ้องแซวเลยตื่นมา เสียงเป็ดเสียงไก่ฮ้อง อยู่กับเป็ดกับไก่เนาะ อยู่กับเป็ดกับไก่ตื่นเช้า คืนนี้ก็ฝนก็ตก ไฟก็ดับ ก็สิได้เวียกเฮ็ดงาน ก็ตื่นเช้า เจียวอยู่นี่ ข้าวเช้านี่ หาบักบวบลวกกินกับแจ่วนะคะ พุ้นอยู่สูงๆ พุ้น <coughs> เทิงๆ น่ะมันเป็นหน่วยหลายอยู่เด้ป้า ลูกน้องก็ท่าเด้ ตื่นเช้ามาไก่เพิ่น 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้วมั้ง อ้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติเด้อ บ้านพัฒนานี่ ยามมื้อแลงมากอะ ตั้งขึ้นยามมื้อเช้า ลาวคือสิขึ้นเสร็จแล้ว ลาวก็ลงมาหา ลาวมาเปิดตาไว้ให้ ลาวก็ไปล้าง ลาวเฮ็ดงาน มีลายน้ำ เขาว่า ทำคลิป ห้ามมีเสียงเพลงที่เขาสงวนลิขสิทธิ์ว่าซั่น ของคนน่ะนะ ไสล่ะ ไปไสล่ะบัดนี้ คนอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องหั้นล่ะ มันวนเฮา มันขาเฮาเครือมัน แต่ว่าต้องเอาอันนั้นง่อยขึ้นเอา เอาเก้าอี้ง่อย นี่เก้าอี้ตัวนี้ละง่อยขึ้น กิจกรรมแต่ละวัน กิจกรรมแต่ละวันงานบ้าน เป็นที่ไปเรื่อยๆ ถ่ายหม่องเก่าได้แต่ว่า ต้องหันอีกทางหนึ่งอย่าหันไปทางเก่า แจ่วอยู่นี่ ข้าวเช้านี่ หาบักบวบลวกกินกับแจ่วนะคะ ตะเว็นขึ้นแล้ว ชมที่ไปเรื่อยๆ ถ่ายหม่องเก่าได้แต่ว่า ต้องหันอีกทางหนึ่งอย่าหันไปทางเก่า ลงภาพนิ่งก็ อย่าลงที่ซ้ำๆ ค่ะว่า ลงภาพนิ่งก็อย่าลงที่ซ้ำๆ ให้เปลี่ยนสถาน <coughs> ชมหลังบ้าน ตอนนี้ ฝนตกฟ้าฮ้อง จ้าพี่น้องมาล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยแล้วก็จั่งสิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียนค่ะ คุณเธอยืนรอเราอยู่ค่ะ กิจกรรมแต่ละวัน กิจกรรมแต่ละวันงานบ้าน เป็นของคนน่ะนะ ไสล่ะ ไปไสล่ะบัดนี้ คนอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องหั้นล่ะ มันวนเฮา มันขายเฮาเครือมัน มันอันถิ่มเนี่ยหน่วยใหญ่ถิ่มบักหลายหนึ่งนั่น นั่น พุ้นข้างเทิงก็มีหน่วยหลายอยู่เด้ แต่บ่มีความ มีลายน้ำเขาว่า ทำคลิป ห้ามมีเสียงเพลงที่เขาสงวนลิขสิทธิ์ว่าซั่น เขาถ่ากันบ่ให้เขากินเขาก็ถ่า ไปกินกับหมู่ติล่ะลูก กินกับหมู่เลย จ้าพี่น้องมาล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยแล้วก็จั่งสิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียนค่ะ บ่อยากเว้านำคน เอกเอกเอกอยู่ AI เอ้ย อย่าอยากว่า ตื่นขึ้นมาเสียงไก่ขันเอกเอกแล้วค่ะ ล้างน้ำก่อน ออกมากะบ่มีหยังให้เบิ่ง มีแต่ต้นไม้เนี่ยล่ะ เนาะ แนวบ้านมีแต่ป่า จักสิเบิ่งอิหยัง มาเก็บมาฝากป้าด้วยจ้า เพิ่นว่า <laughs> มาเก็บป้ามาหาเอาน่ะ คันอยากได้ขึ้นมาหาเอา มันอยู่ข้างเทิงหลังคาพุ้น เนี่ย มา มาลูกมา ฮ้องหาไผล่ะบัดนี้ โอ้ย เหลืออีกบ่จักวิดอก 19 โอเค ขอบคุณหลายๆ ป้า แค่นี้ละป้า หนูสิลง มีเพื่อนเขามาเห็นกัน ตะเว็นจ้าแล้วพี่น้อง ตะเว็นจ้าแล้ว 6 โมง 6 โมงครึ่งแล้วมั้ง ตัวผู้ เขาเรียกว่าตัวผู้ นี่ปลูกใหม่แล้วเนี่ย ต้นมะยมเนี่ย แต่เบื้องต้นนี้จะเป็นลูกให้ไหม จะเป็นตัวผู้ไหม ถ้าเป็น มีเพื่อนเขามาเห็นกัน โอ้ สีอะเก็บบ่ได้ ตะเว็นจ้าแล้ว แสงแดดจ้าแล้วพี่น้อง ก็เลยเอาออก เอาออกเลยบัดนี้ ลกถิ่มก็เลยขึ้นใหม่ หันกล้องไปถืกไล่น่ะ เดี๋ยวก็จะลงแล้วแหละป้า เดี๋ยวก็จะไอ้นี่อีก ยามมื้อเช้ามา หน้าบ้าน แล้วก็ได้เปิดการมองเห็นจ้า สวัสดีค่ะป้า สิเป็นตัวผู้คือเก่าจะได้ โอ้ย ต้นบักยมปลูกสองต้นก็เป็นตัวผู้บ่เป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือจั่งเป็นจั่งซั้น ต้นบักยมสองต้น กิจกรรมแต่ละวัน กิจกรรมแต่ละวันงานบ้าน เป็น จักหน่อยก็ได้กินแล้วบักหุ่งนี่ ได้กินแล้วเมื่อเช้านี่ ตื่นเช้ามาก็เปียกเมื่อคืนฝนตกแต่ตกบ่แฮงแต่ว่าไฟดับ ลมแฮงอยู่เมื่อคืนนี่ ตะเว็นขึ้นแล้ว ชมมาเก็บมาฝากป้าด้วยจ้าเพิ่นว่า <laughs> มาเก็บป้ามาหาเอาน่ะ คันอยากได้ขึ้นมาหาเอา มันอยู่เทิงหลังคาพุ้น <coughs> ชมหลังบ้าน สวัสดีค่ะ ทักทายตอนเช้าๆ นะคะ เปิดการมองเห็นพี่น้อง จักหน่อยเนี่ย หน่อยก็ได้กินแล้ว จ้า